สวัสดีค่ะพี่น้อง บ่เห็นกันโดนนะคะพี่น้อง เดี๋ยววันนี้อ้อยสิ ไปซื้อของ ออนไลน์มาสิมาซิมเบิ่งเนาะขนุนอบ กรอบ นี่เป็นแคบหมูแคบแก้วนะคะ กินของหวานก่อนเนาะพี่น้อง กินของหวานก่อนแล้วกัน คืออยากกินนะคะ ดูซิอันนี้เนาะ จากเพจพี่ตุ๊ก ขนุนโอ ขนุนอบกรอบ ชิมดูสิ กรอบ มาก หวาน หวานมาก กรอบอีหลีพี่น้อง ขนุนเนาะ อันนี้เพิ่นก็ มีขายออนไลน์อยู่ทั่วไปล่ะค่ะ คนมากที่เคยเห็นจะอยู่ทาง จังหวัดระยอง จังหวัดชลบุรีจังซี้เนาะ จังหวัดตราดที่ไปเที่ยวทะเลกันนะคะ จะมีแหล่งของฝาก ครับ อร่อย อร่อย อันนี้เป็นแคบแก้ว จากเพจพี่ตุ๊กด้วยกันนะคะ เพจพี่ตุ๊กในเฟซบุ๊กเนาะ แคบแก้วจากเพจพี่ตุ๊กนะคะ นัว กินกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่ากับส้มตำพี่น้อง แซ่บ ชิ้นใหญ่ๆเลย อร่อย พี่แกก็จะเอามาขายเรื่อยๆเนาะค่ะ ในถุงจะมีซอสพริก แถมมาให้ด้วย เนาะ แต่ว่ามันนัวแล้ว ก็เลยบ่กินเนาะค่ะ มารีวิวของกินให้เบิ่งพี่น้อง เอา มื้อนี้เจอกันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ